สวัสดี บ้านเฮาบายบายก็พากันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อืม ผลไม้ ปอกแล้วก็ล้าง แช่เย็น อันนี้ล้าง เสียไปว่างไว้ ผลไม้เสริมระหว่างวัน ของคุณพี่ วิทยุก็ยังไม่ได้เก็บหรอกเพราะว่าเพิ่นกับฟังของเพิ่นอยู่ในบางครั้ง เป็น ยามๆคือเฮานี่แหละ กระดาษเพิ่นก็มีให้แล้ว ออกมาดูสิเออเอ้ยก็เลยสิบ่เศร้าง่ายดอก หามึงนี่เปิดยังไงก็พี่น้องก็สิรำคาญมันเจ็บกันยังวะ นี่ไงเห็ดเฮาไปเก็บมา เก็บมาเมื่อวานนี้นะ ที่บ่ล้างนี่บ่แม่นหยังเด้เพราะว่ามันเปียกน้ำเด้มันเป็นฝนเด้ เดี๋ยวเวลาเฮาต้มแล้วมันก็คั่วออกค่ะภาษาใบหญ้าซื่อๆเนาะ จากสองถาดนะคะ จากสองถาดถาดนี้แล้วก็ถาดนั่น จกกินไปจกกินมา <laughs> ก็สิเหลือประมาณนี้แม่น้อยกลับข้างแล้วค่ะมื้ออื่นอีกแดดนึงแม่น้อยก็เก็บเข้ากล่องเข้าตู้เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเก็บ แดดเดียวสองใจของเราโอ้ยจะมันแสบเด้อท้องปลานี่ อันนี้ก็สมผักจกไปกินแล้วถ้วยนึงย่างถ้วยนึงเพราะว่ามันถ้าได้เป็นแห้งนะอารมณ์ที่อยากแต่มันก็แสบได้จนว่าได้สดน้ำพุ่นเด้ อร่อยจนได้สดน้ำ งามอีกแล้วผักเข้านะ ผักอีตู ปลูกพริกไม่ได้กินพริกนะปลูกพริกเพื่อจะกินใบนะ บอกไว้ก่อน ไว้แกงอ่อมไว้ผัด ผัดเนื้อผัดหมูผัดไก่ นี่เปลี่ยนมุมในบ้าน เอาไว้ในห้องครัวแล้วคุณไม่นั่งฉันก็ย้ายซะ <coughs> ต้นหอมนะมีสุกระถาง เดี๋ยวสิตัดออกอีก ยังบ่ทันได้ฮู้จักสิแกงหยังก็เลยยังบ่ตัด แม่นความพูดอันพี่เอ่อพี่น้องมาเมนไว้ว่าคันตัดแล้วมันก็ปงขึ้นอีกบ่ต้องถอนโคนมัน มันก็ไปกินอยู่นี่ล่ะ ส่วนอันนี้บ่ปานใดดอกแต่ปลูกไว้ให้มันเป็นสิริมงคลเฮือนซื่อๆผู้ลางคนก็ส่งกาแฟค่ะ นางชงกาแฟ
Vi har kaffe nu.
Vi får se om vi har tid. Kan börja koka. ถอดที่นงที่นอนไปซักนะคะพอเขาไปซักผ้า นี่ค่ะ ตัดกินแห้งขึ้นไว้ไว้ได้สาระแหน่นะ นี่ลองเฮ็ดอันนี้เบิ่งนี่ ลองตัดสิมันจะออกรากไหมถ้ามันออกรากเราก็ตัดตรงนี้ จึ๊บ เฮาก็สิได้ต้นบักกูดต้นหนึ่งถ้ามันโอเคเฮาก็เฮ็ดการนี้ การนี้ต่อไปเพราะว่าอุปกรณ์เฮาซื้อมาไว้แล้วเนาะ อีสถาปนิกใหญ่ <laughs> ส่วนขนมก็ใกล้สิหมดแล้วพี่น้อง ใกล้จะหมดแล้วนะโอ้ยเจ็บ แค่ดึงอันนี้กันเพื่อก็ดึงบ่ขึ้น ใกล้ละใกล้ละ หายไปหลายลูกละแล้วหนึ่งลูกสองลูก <laughs> สามลูกก็มะม่วงเจเอ้ย ถ้ามะม่วงแท้ไม่ได้ผสมแป้งน่ะ เอาไว้ยังไงก็ได้นะมันก็แซ่บกินยังไงก็เป็นเนื้อทรายนี่ไงผลไม้เราจะวางไว้ให้เป็นจุดเป็นจุดส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลูกอม อันนี้ก็อุปกรณ์เฮ็ดเล็บให้เพิ่นมื้อวานนี้ ซักละตาก เฮ็ดเล็บคัดส้นให้แล้ว เดี๋ยวก็จะได้มาเคลียร์ตรงนี้เริ่มเลอะอีกแล้วดินเหี่ยมื้อนั้น อยู่บ้านก็พยายามหากิจกรรมนะ เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ ดินเหี่ยมือก่อนนี่แม่น้อยเฮ็ดอันนี้ ลองเฮ็ดเบิ่งบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งหรอกค่ะ เออมีเวลาอยู่ ถ้ามีเวลาเฮาก็กินก่อนจังลงไปเอาผ้าตาก ท่อเอ็นกรอด เดี๋ยวแม่เอาผลไม้ไปแช่ไว้ เฮาสิวางเป็นจุดๆนึกอยากก็เด็ดใส่ปากเนาะอะไรเธอถึงมานึกได้ ยืนเสลยอยู่หั่นน้อยข่อยบ่เห็นเก้าอี้เพิ่นว่าเอ้า ก็อันนึงข่อยไปไว้ในห้องรับแขกหั่นเด้เจ้าบ่นั่งจักเทื่อข่อยก็บ่นั่งจักเทื่อข่อยนั่งตัวเดียว อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นหาบ่เห็นอันนี้ก็คือถั่วงอกที่เหลือ เพราะว่าเฮาเอาเฮาออกจากกันหม่องเพาะสองรอบเนาะ รอบแรก เฮ็ดเทื่อเดียวแหละแต่ว่าแม่น้อยกะบ่ถือมันใส่หลายมันเลยหนาแน่นโพด รอบแรกเอาออกก็เอาไปเฮ็ดส้มผักอันนี้รอบสอง ถาดที่สองมันมีสี่ถาดเนาะสองถาดหลังนี่ นี่เด้เกาเหลา เอ็นเนื้อน่องลายตุ๋นไว้แล้ว เสบียง เสบียงเสบียงเสบียง หนาแน่นหนาแน่นจริงๆกินกาแฟเบิ่งก่อนสิเอาขนมหรือสิเอา ไอติม
Ja, men
ฉันถามว่ามีอีกอย่างนี้ ของเงินมีสิบอันเนาะ มันเหลือสามอันสุดท้ายเอาออกเราสองก็สิเหลืออีกแค่อันเดียว เสื้อแม่น้อยลงไปข้างล่างแล้วถอดกล่องเอาเนาะอยู่หันนี่เด้เฮาก็ยี่ออก แม่น้อยก็เปลี่ยนมุมบ้านใหม่หั่นเด้ มันก็เป็นแบบนี้หั่นตัว ถ้าเอาเสื้อนี่ออกมันก็บ่รกข้อยสิได้ใส่ลงไปซักผ้าอีกอยู่เพราะข้างล่างมันเย็น <laughs> กรอแครกคอแครก กินกาแฟก่อน เดี๋ยวจะลงไปเอาผ้าตากนะ กิจวัตรเราวันนี้ เราก็ได้เวียกอยู่นะ อันคุณชายก็กินขนมย่ำใดก็เฮียย่ำนั่น อันนี้นะจานไข่ทอดคุณนาย คุณนายยังบ่หิวข้าวยามบ่าย คันบ่หิวอีหลีจังสิเก็บใส่กล่องเข้าตู้เย็นไปกินมื้ออื่นก็บ่ต้องอัดคลิปกิน คุณล่าและเลิศ
No to nie
เออ ถามก่อนเอาสีเหลืองหรือสีแดง นี่ตัดให้แล้ว เนี่ยยาห่อท่อบ่ได้เด
Mhm.
ไปให้เพิ่นเอากระดาษของเพิ่นเพราะว่าข่อยมีกระผ้าเช็ดมือเป็นส่วนตัวแล้ว กรรไกรก็สิวางไว้นี่ตลอด อันนี้คือขนม กินกับกาแฟเหมือนกัน วันไหนหิวก็กิน วันไหนไม่หิวก็ ขาตั้งก็สิวางอยู่แถวนี้ล่ะ มื้อวานข่อยกิน ว่าข่อยกินสีเหลือง มื้อนี้เพิ่นก็เลยกินสีเหลืองข่อยกินสีแดง เพราะเมื่อวานเพิ่นกินสีแดง วิถีชีวิตของเราสองคนมีกันและกัน <laughs> กินก่อนไง กินกาแฟแล้วเราก็มาตากผ้ามันไม่พอหรอก เดี๋ยวมันสิไปตากหลังบ้านนำเพราะว่า ซักเทื่อนึงมันต้องเอาให้คุ้ม เพราะว่ามันย่างขึ้นย่างลง อึ๊บ ไปเลย ไป ปล่อยมัน เดี๋ยวได้คลอด เอ็กซ์ตร้า ไปเอาแบบพิเศษ เพราะว่าผ้านั้นนะเนาะผ้าปู เดี๋ยวเราก็สิมาเก็บส่วนที่เหลือ เอาไปตากหลังบ้าน ส่วนอันนี้ก็ปั่นแห้งอยู่นะคะ อันนี้ก็อบแห้งค่ะ ได้คลอด ทำความสะอาดไว้เลยนะคะ Det är klart, jag tror inga problem. Vi har tagit bort allt. ลงมารอบหน้าก็คือมาพับเอาผ้าแห้งนะคะ อยู่นี่ถังหนึ่ง แล้วก็อยู่ในห้องนั่นอีก ไป ตัวเป๊ะเวอร์ ซักเทื่อหนึ่งก็คือคุ้มไปเลยยังว่า นี่ไง อันนี้มันเป็นการซักผ้าด้วยน้ำร้อนนะคะ เหตุผลที่แม่น้อยบ่ค่อยอยากเอาเสื้อผ้าธรรมดาไปซักข้างล่างนะ เอาเอาไหล นี่ ข้างล่างก็สีเหลือเป็น เอ่อ ผ้าคลุมเตียงกับผ้าปลอกผ้าห่มนะคะ เพราะว่าปลอกปลอกหมอนแม่น้อยเอาขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็โอ้โอ้ไหลอีกแล้ว มันบ่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่น้อยสิต้องได้จัดการมันใหม่อยู่ ส่วนทางนี้ก็สิเป็นผ้าคลุมเตียงค่ะ ผ้าคลุมเตียง ข้างล่างสิมีผ้าคลุมเตียง แล้วก็ปลอก ปอกเอ่อปลอกผ้าห่มแล้วก็ปลอกที่นอนเนาะ เรียบร้อยล่ะ กิจวัตรประจำวันวันนี้ ลงตัวแปเวอร์ ข้างล่างนั่นที่เห็นเป็นในไอ้ตัวเก็บขยะของเครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้ดีค่ะ ซื้อมาแล้วถอดแล้วก็ล้างใส่น้ำใส่น้ำร้อนนะคะล้างแผ่นกรองมันก็สิสะอาด เวลาเราเปิดเครื่องทำความสะอาด มันก็สิถนอมเครื่อง ถนอมผ้ากรอง การใช้งาน มันก็สิได้ยาวนานนะคะ ถึงมันจะมีประกันน่ะ แต่ถ้าเราดูแลดีๆ มันก็ใช้ได้เกินเวลาอยู่แล้วเนาะ มันมีประกันสามปีอยู่แล้วค่ะ ลงโตเป๊ะเวอร์สถาปนิกหน่อย พักผ่อนค่ะ